เนี่ย
เป็นอีกวันที่ฝนตกแล้วไปจับปลาที่เซวัน เมื่อวานไปจับที่ตลาดเทิดไทยได้ปลาหมึกกับกุ้ง วันนี้ไปจับที่เซวัน เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลานะ ปลาไข่ ปลาไข่ ปลาไข่ชุบแป้งทอด แล้วก็ น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย น้ำจิ้มปลาไข่ แล้วนี่
หาทางโทรศัพท์เล่นอีกแล้วแล้วไม่ปวดหัวนะ
นี่ดูก่อน นี่ มันใหญ่มาก
โอ้โห โคตรเลิศเลย
เป็น ปลาหมอนะ
ปลาหมอเผาเกลือ
น้องๆปลานิลน่ะ ปลาหมอ
ตัวละ60 บาท
60 บาท ตัวหนึ่ง60 บาท สองตัว120นะ
แต่ว่า ตัวแพงนะแต่ว่ากินแล้วนะมันอร่อย
ตัวใหญ่มาก
อร่อย
คุ้ม
นี่
นะไม่เคยแล้วนะเห็นมันแพงแล้วไปทีไรเห็นอยากกินอยู่แต่มันแพงไม่กล้าซื้อว่ามันถ้าซื้อมาอร่อยก็ยังไม่กล้าซื้อ
มันอร่อย
ปลาหมอโค้ปลาหมอช้างเหยียบเรียกไม่เหมือนกัน หลายๆที่เรียกไม่เหมือนกัน
อร่อยนั่นแหละกินไม่คุ้ม
อืม
แล้วก็
มันกินของอ่ะ
นี่อะไร
ของอร่อยนั่นน่ะ นิดเดียวแต่กินอร่อยนะไม่เสียดายตังค์
ปลาจอม
แต่ว่าซื้อมาแล้วไม่อร่อย
กุ้งจอมกุ้ง
เสียดายตังค์
นี่อะไรไม่รู้เนี่ย
ถ้าไม่ได้ถ้ามันอร่อยได้นิดเดียวก็
นี่อะไร
อันนั้นมะเขือซุปเห็ดซุปเห็ดกินได้นิ่มสองคนอร่อยอยู่นะ
ซุปเห็ด
ซุปแต่เช้าอ่ะ
ซุปเห็ด
กินได้นิ่มสองคน
แล้วก็
อร่อยจะตาย นี่กินข้าวยังคะ
ต้ม
อะไรวะ
ผักสโหนต้ม
อ๋อดอกสโหน
กับผักปัง
นะดอกสโหนผักปัง
ไม่รู้จักนะอยู่ไทยโดน
ไม่ใช่ไม่รู้จักมองไม่ชัด รู้จักจน
พอมาอยู่เมียงมันไม่รู้จักผักปัง <laughs> ดอกสโหน
นี่ น้ำจิ้ม
สาหร่ายพวงองุ่น
มันคืออะไรน้ำจิ้มมันเหมือนนะไอ้นี่นะ
จิ้มตลาดพวงองุ่นไง
มันก็เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมัน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำสาหร่ายมันก็เป็น
แล้วก็ อันนี้
มันก็เป็นของทะเล
เป็นพวงเป็นพวงเลยเหมือนสลายหางกระรอก เขาเอามาทำมันยังไงกินเนี่ย
กินอย่างนั้นเลยลอง
ไม่เขาทำยังไงเนี่ย
มันเป็นต้นเด้มันเหมือน
เอามาอันนี้สดๆอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสดๆอยู่เลยครั้งแรกในชีวิต พระเจ้า
กินได้ทั้งก้าน
มันจะเป็นเหมือน
คือในร้านสมัยเนาะ
พระเจ้าทวด
เอ่อ
กล้วยทอดทุกวันนี้เรากินอย่างนี้แล้วเหรอ
ปะการัง
แล้วก็ผักสด ผักสด แล้วก็ เนี่ยข้าวเหนียวอะไรเนี่ย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แล้วก็ น้ำเก๊กฮวย หวานหวานเย็นเย็นเก๊กฮวย เย็นเย็น
ให้หาน้ำไม่ยอมมากน้ำก็หิว
ไอ้นิวอ่ะ ของปลาไข่ มันกินได้ทั้งก้างเลยว่า หวานดีนะ
ข้าวเหนียววันนั้นก็ให้มาสามห่อยังอยู่ตู้เย็นยังไม่ได้กิน
อาร์ตกินอะไร
ผัดหมี่
ไหน
ผัดหมี่ก็ให้มา
ไหน
จะ
เหมียว
อาร์ตกินนี่ไหม
ลืม
โอ้ มือ
เอา
โดน
วิธีกินสาหร่ายที่ถูกต้อง สาธิตโดย ตากล้อง เอ้ยไม่ชัดเลยว่ะกินชัดหน่อยดิ ไม่ชัดเลย ช้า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 ๆเอางาบ
ตัก
รสชาติเป็นไง
กินข้าว มา
จืด
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่อร่อยอร่อย
จืด
มันก็อร่อยอะครับ
มันจืดเหรอ
มันเป็นแค่มุก
หืม
มันเป็นแค่มุก
อ๋อ
นี่เอานี่เอา
ไม่รสชาติเป็นยังไงมัน
ก็ลองกินดูส
กรุบ
ก็ลองเลยลอิงเลย
มันเค็มๆน่ะ
มันกรุบกรับกรุบกรับกับมันเป็นไง
เค็ม
ก็ลองกินดิ
อืม
อย่างแพงนั่นน่ะ
อือเหรอ
อันนี้ของอะไรเนี่ย
ๆ80
80 บาท
โอ้ยแพงค่ะนะ
เอา ก็มันอร่อยนะเนี่ย
จะไปย่าแม่นั่งด้วย80 บาท
ลองเยอะมั้ง
ผมนะ
สำหรับคนที่ชอบขอบอก
นี่มาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวดีกว่าสักนิดนึง
เอา นั่นน่ะเอาเลยฉันตั้งข้าวเจ้ามาเลย มึงกินนี่มึงยกไปนู่นไป ที่นี่มึงกินด้วย
อืมถูกเหอะเอาไปเลยมองยกไปฝั่ง
กรุบกรับกรุบกรับเหมือนกับเราเคี้ยวไข่
นะเอาหม้อข้าวมาตักให้แม่นะ
ไข่อะไรไข่ปลาไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ย
นี่ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยกินเลย
มันก็จะกรุบกรับกรุบกรับดี
ดอกขนุนน่ะ
นะมันอร่อยไหม
งง
ลื่นๆลื่นๆ เคี้ยวไปก็กรุบกรับกรุบกรับ
น่ะข้าวเหนียวนี่ ปลาน้ำปลามันนี่ตัวหนึ่ง ไปหยิบมาใส่จานนี่น่ะตัวหนึ่ง จะเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเจ้าเธอ
อืม
เอาออกจากอันนี้
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเจ้า
เลยก็ได้
อืม
หนึ่งปลาข้าวเหนียวใช่ไหม
แต่แล้วแบ่งเอาครึ่งนึงเลย ครึ่งถ้วยก็พอ
เนี่ยปลาไข่เนี่ยอร่อย
แข็งด้วย หาแล้วหมอวางไว้ที่เดิม กินข้าวเจ้าแต่แม่คนเดียวเลย
อ่ะกินข้าวเหนียวอ่ะ กินก็อะไรกินก็สลายนั่นนะ นึกว่ากินข้าวเหนียวก็สลายอี
สไลด์ไว้กินเหล่น สไลด์ไว้กินเหล่น
ไอ้เฟิร์นมันชอบกินแท้มันชอบซื้อมากินแต่ไอ้เฟิร์น
มันเหมือนไข่
ไข่แคงคก
ไข่ไข่ปลาไข่อะไรน่ะ
หืม
มันเหมือนไข่คกไข่เขียดเลย
เวลาเคี้ยวก็กรอบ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 
อ่ะพี่ขอช้อนหนึ่งจะคำ
แต่มัน
แค่ไหนพอ
จะลื่นๆ
เหมือนไข่อึ่งเนาะ
ใช่
<laughs> เนี่ยเหมือนไข่อึ่งแล้วบอกเหมือนไข่ปลาบอกเหมือนไข่อึ่ง
อ่ะมันลื่นๆเนาะไข่ปลามันไม่ได้ลื่นๆเด้
<laughs> มันจะลื่นๆนะ
คล้ายๆไข่ไอ้
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แบบต่อง
อะไร อะไรอร่อยไหม กินอะไรอร่อย
อันนี้อร่อยทุกอย่าง
อะไรอร่อยอ่ะ
ไข่ปลาเอ้ยปลาไข่
ไข่ ปลาไข่ไข่
ผักก็อร่อยนะลองสักคำคำเดียว
อืม โอ้โห
อาบอก กินผักไม่อร่อยหรอก
กินผักขมเขาบอก
อืม
กินผัก
กินได้เป็นบาง
นะ เจ้าที่ซื้อมาน่ะเขามุดแล้วอันนี้เจ้าใหม่นะนี่ใช่
เปลี่ยนเจ้าใหม่ใช่ไหม ไม่ค่อยมีเกลือเนาะอันนั้นนะมีเกลืออร่อย
ไม่ใช่ใช่ใช่ อันนี้เจ้านั้นเขามุดเร็ว ลองชิมซิว่า
วิธีกินปลาหมอ
รสชาติเขาจะเหมือนเดิมไหม ต้องเอาอันนี้มาก่อน
ที่แรกเข้าใจว่าเป็นปลาหมอนาคิดว่าซื้อมาแบบย่างย่างมาซื้อมาแล้วสับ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 ทำลาบปลาหมอ
อืม
พอมาเจอตัวโอ้โห
ตัวใหญ่มากฮะ
ตัวเบลเลอร์เลย
นี่ไม่ค่อยมีเกลืออันกินเรากินมีเกลือเยอะเนาะ นี่ก็ใส่เกลือเนี่ยเห็นไหม อร่อยแล้ว
อืมมันเหมือนเดิมเลย
มาข้าวเหนียวจิ้มพื้นทองมันเนี่ย
ชอบเหมือนเดิมนะ
โอ้อร่อยมาก
อืม อืม
เอาชิมเลยอร่อยจริงๆนะ
ไม่น่ามันขายตัวละ60 บาท
อ่ะอันลองอร่อย
กรุบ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 เลย
ดอกสโหน่เก็บมาให้เป็นหลวงมาด้วย
ฝากช่องหน่อยเจ้านาย ฝากช่องหน่อยครับเจ้านาย
ชื่อช่องชื่ออะไรอ่ะ
เอา <laughs> อันอาหารบ้าน
พูดดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให
ดังๆ
้ อันอาหารบ้านๆด้วยนะครับ
ๆนี่
พ่อผมเองครับบอกดิ
<laughs>
พ่อผมเองครับ นี่ขายว่าคนกินของ
เอา ก็ถ่ายคนกินข้าวนี่เนาะไม่ถ่ายคนกินข้าวจะถ่ายอะไรล่ะถ่ายคนกินข้าวเนี่ย
มันมากอันนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อร่อย